พาไปกินร้านแจ่วฮ้อนที่ไม่ได้มีแค่แจ่วฮ้อน มีทั้งอาหารจานเดียวที่ราคาโคตรถูกและของหวานมากมาย ต้องที่นี่เลย ขอนแก่นจัดเต็มวันนี้พามาร้านมากินเดอร์จุ่มแซ่บ ที่ร้านนะคะ ก็จะมีโซนด้านในแอร์เย็นฉ่ำน่านั่งมาก อาหารนะคะ เมนูจะมีเยอะมากๆตามนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวจานเดียวนะคะยำส้มตำก็คือมีครบเลยนะคะ ราคาข้าวจานเดียวนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ 39 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถูกมากๆ ห้ามพลาดแล้วนะร้านนี้ เครื่องดื่มที่ร้านก็คือดีเลิศจ้า วันนี้น้องสาวกับชาก็สั่งมาเยอะๆล้นโต๊ะแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเมนูข้าวไข่ข้นนะคะ รสชาติดีมาก ต้องลองแล้วเด้อ นี่ส้มตำกับยำก็คือแซ่บได้ใจเลยค่ะแม่ ไม่ได้อวยเวอร์นะ ร้านนี้ก็คือแซ่บถึงใจ สายแซ่บอย่างเราถูกใจสิ่งนี้แน่นอน มาถึงพระเอกของที่ร้านนะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้ก็จะเป็นแจ่วฮ้อนนี่เองจ้า บอกเลยว่าน้ำซุปแซ่บมาก อันนี้ชอบมากเลยค่ะ กินกับน้ำจิ้มสูตรของที่ร้านก็คือลงตัวมากๆ พิกัดร้านมากินเดอร์จุ่มแซ่บนะคะ ก็จะอยู่ที่หลังมขนะ หน้าหอมัณฑนาปาร์คจ้า โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ตามมาจากช่องขอนแก่นจัดเต็มนะคะ รับส่วนลดเลย 15% ต่อ 1 ใบเสร็จตลอดเดือนตุลาคมจ้า นี่คือมันคุ้มมากๆทุกคน ห้ามพลาดเลยนะ แล้วก็รีบมาลองชิมดูจ้า ฝากกดหัวใจกดติดตามช่องขอนแก่นจัดเต็มด้วยนะ